ตอนที่ 86 กับตอนที่ 87 สโมสรหมากล้อมประเทศจีน
อาจารย์ ฉันพาเฉินเฉินมาด้วย จริงๆแล้วเขาคือ
ขัดจังหวะ ภารกิจขั้นสูงได้ล้มเหลวไปแล้ว นายยังมีหน้ามาหาฉันอีกเหรอ ซูซูฉันคิดว่าเธอควรพิจารณาผู้เล่นหมากล้อมออนไลน์ที่ชื่อไร้เทียมทานมากกว่านะ มีเพียงเขาเท่านั้นที่เหมาะสมกับเธอ แม้ว่าฉันจะถามเพื่อนของฉันมาหลายคนแล้ว แต่ก็ไม่รู้เลยว่าเขาเป็นใคร แต่ฉันมั่นใจว่าเขาจะต้องเป็นเด็กหนุ่มที่ยอดเยี่ยมแน่
อาจารย์ สิ่งที่ฉันจะบอกก็คือเฉินเฉินคือไร้เทียมทาน คุณไม่ยอมให้ฉันได้พูดให้จบประโยคสักก่อน
ฉันกำลังเข้าสู่ระบบ แสดงให้เห็น มันจ้าซะเหลือเกิน อัตราชนะ 100% ให้ฉันได้เป็นคนพูดมันเถอะ มีชายหนุ่มที่สุดยอดขนาดนี้ อยู่ข้างๆซูๆด้วยเหรอ หนุ่มน้อยก็จะเข้าร่วมกับทีมชาติ และสร้างปาฏิหาริย์ให้กับหมากล้อมประเทศจีนไหม ผมมาที่นี่ก็เพื่อสิ่งนี้
เบาๆหน่อยไม่ได้เหรอ แต่ถ้าให้ฉันและเฉินเฉินเข้าร่วม โควต้ามันจะพอเหรอเจียงยี่ตันขั้นที่7ถอนตัวออกไปแค่คนเดียวเองนะ
5 ลบ 1 บวก 2มากกว่า 5 คนกันจริงๆด้วย ในขณะเดียวกัน กัปตันยู ผมวางน้ำชาไว้ตรงนี้นะ หนึ่งในผู้เข้าแข่งขัน <laughs> เฮ้ยเสี่ยวเหมา ฉันได้ยินมาว่าโรลิสิตดวงทวารของนายยังไม่หายดีสินะ แล้วนายต้องมาทนเล่นหมากล้อมที่ใช้เวลานานแบบนี้มันคงไม่ดี ดังนั้นให้เฉินเฉินได้แข่งแทนนายเถอะ ลิสิตดวงทวารเหรอ ผมไม่เป็นตอนไหน เทคนิคการนวดระดับอมตะ นิ้วระเบิดดอกพรหมจรรย์
การกระทำนี้เป็นการกระทำที่อันตราย ได้โปรดอย่าเลียนแบบ
บอกฉันมาเถอะว่านายยังไม่หายดี กลับไปที่โรงพยาบาลและรักษาตัวก่อนสัก 2-3 วันน่าจะดีกว่า
ด้วยเหตุนี้ ภายใต้การเตรียมการของหัวหน้าตระกูลอยู่ ฉันและเหยียนซูซูจึงได้เข้าร่วมการแข่งขันหมากล้อมระดับประเทศ
เฉินเฉินก็มีส่วนร่วมในการแข่งหมากล้อมที่ระดับประเทศ มันเพียงพอสำหรับที่จะใช้เป็นการทดสอบขั้นสูงสุดแล้ว แต่นายต้องรอให้นายชนะการแข่งขันหมากล้อมให้ได้ซะก่อน ฉันถึงจะมอบม้วนความลับให้ ตกลงผมจะชนะแน่นอน และทำให้หมากล้อมประเทศจีนกลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง เยี่ยมเลย อีกเรื่องที่ฉันจะบอกก็คือ เรื่องที่นายเป็นไร้เทียมทานจะต้องถูกเก็บเป็นความลับไว้ก่อน ฉันมีแผนดีๆอยู่ กระซิบ ไม่มีปัญหา ในคืนนั้นโรงแรมที่ผู้เข้าแข่งขันของประเทศจีนพักอยู่ การสื่อสารระยะไกล
คุณหนู คุณเจินเฉินและคุณซูซูได้เข้าไปในโรงแรมแล้ว
ผมมาจากพุ่มไม้เล็กๆในป่า
รับทราบ ฉันพร้อมที่จะเริ่มปฏิบัติการแล้ว ซูซู ฉันจะไม่ยอมปล่อยให้เธอไปยุ่งกับเฉินเฉินหรอกนะ
ในโรงแรมห้องของเฉินเฉิน
การแข่งขันนี้น่าจะกินเวลาอย่างน้อย 4-5 วัน ไม่รู้ว่าน้องสาวของนายจะเป็นยังไงบ้าง
ไม่เป็นไร ฉันให้ที่อยู่กับดวงหลีไปแล้ว และเสี่ยวซินสามารถมาหาฉันได้ตลอดเวลา
ถ้าอย่างนั้น พวกเราควรฝึกเล่นหมากล้อมก่อน หรือพักผ่อนก่อนดี
ทั้งหมดนั่นแหละ
ซูซูจะปล่อยให้สถานการณ์มันตึงเครียดไปทำไม นี่เป็นโอกาสที่หาได้ยากมากเลยนะ ที่ได้อยู่กับฉันแบบนี้ ถ้าเธอไม่ยอมทำอะไรล่ะก็
ห้องประชุมสมองของซูซู
เซลล์ทุกตัวนับคะแนนโหวตเลย
ขณะที่เหยียนซูซูกำลังดิ้นรนหลินยูเอ๋อก็ได้แอบเข้ามาในท่อระบายอากาศและสังเกตการณ์ในห้องของเฉินเฉิน
มันแคบมากเลยอะ ตัดสินใจได้แล้วแม้ว่าจะเป็นแค่การจับมือก็ตาม ฉัน
มีบางอย่างแปลกๆดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในช่องระบายอากาศเหยียนซูซูที่ยื่นมือไปหาเฉินเฉินแต่มันว่างเปล่าคงไม่มีหนูอยู่ในโรงแรมที่หรูหราแบบนี้หรอกใช่ไหม
ลืมมันไปเถอะมาฝึกเล่นหมากล้อมกันก็ได้
หลินยูเอ๋อได้เลียนแบบเสียงหนู วันแข่งขัน
สวัสดีเพื่อนผู้ชม ตำแหน่งปัจจุบันของฉันก็คือตรงหน้าประตู ของสโมสรหมากล้อมประเทศจีน ใน1 ชั่วโมง การแข่งขันหมากล้อมจีนรอบทัวร์นาเมนต์กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว
ผู้ได้หมากล้อมประเทศจีนนั้นเทียมทานทำให้ประเทศเกาหลีต้องเรียกพ่อ ห้องออกอากาศ ขอบคุณผู้สื่อข่าวในสถานที่ที่แจ้งให้พวกเราทราบอาจารย์หลินคุณคิดว่าอย่างไรเกี่ยวกับเกมในวันนี้ทีมประเทศจีนมีโอกาสที่จะชนะหรือเปล่ามีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างทั้งสองประเทศในการแข่งขันหมากล้อมดังนั้นทุกคนอย่าไปคาดหวังอะไรมากเลย นักวิจารณ์หมากล้อมที่มีชื่อเสียง เว้นแต่ว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นถ้าไร้เทียมทานจากบนอินเทอร์เน็ตมาปรากฏตัวในการแข่งขันนี้แต่มันก็ไม่มีประโยชน์หรอกไม่งั้นพวกเขาคงประกาศไปนานแล้วห้องพักผ่อนของผู้เข้าแข่งขันไปกันเถอะพวกเรา
หลังจากที่ประเทศจีนได้เปลี่ยนผู้เล่นหลักไปหลายครั้งในที่สุดรายชื่อของพวกเขาก็ออกมาแล้วครับ พวกเขาก็คือเจ้าเหลยขั้นที่9เจ้าเต๋อเจียงขั้นที่9หวังฉางเหอขั้นที่8เหยียนซูซูมือสมัครเล่นขั้นที่7เฉินเฉินผู้ชื่นชอบหมากล้อม
กำลังไปที่การแข่งขัน ผู้ชื่นชอบหมากล้อม
ใช่คุณได้ยินถูกต้องแล้วเขาไม่มีแม้แต่อันดับด้วยซ้ำ
หัวหน้าตระกูลอยู่ในเวลานี้ การแข่งขันนี้เป็นการแข่งขันแบบ5 ต่อ 5 ทีมใดที่ขึ้นนำและชนะได้ 13 ครั้งก่อนก็จะเป็นผู้ชนะการแข่งขันนี้ดังนั้นฉันจึงให้จะแสดงความอ่อนแอแต่ภายในแข็งแกร่งต่อสาธารณะเพื่อไม่ให้ประเทศเกาหลีมีโอกาสที่จะเปลี่ยนผู้เล่น ห้องแข่งขัน คู่ต่อสู้ของฉันในเกมแรก
เด็กคนนั้นหายไปไหนแล้วล่ะ
จินซินฉือเจอกับเฉินเฉิน ให้ฉันได้หมากล้อมกับผู้เล่นธรรมดาคุณกำลังดูถูกหมากล้อมประเทศเกาหลีของเราชัดๆเลยฉันขอประท้วงเบาะรองนั่งรายชื่อของผู้เข้าแข่งขันถูกร่างขึ้นโดยสมาคมหมากล้อมของทั้งสองประเทศโปรดกลับไปนั่งที่ตั้งของคุณไม่เช่นนั้นคุณจะถูกปรับแพ้โดยตรง ไม่ได้ยินงั้นเหรอรีบไปซะนายมีเรื่องต้องทำครั้งต่อไปถ้าฉันเห็นนายมีปัญหาแบบนี้อีกฉันจะตบนายต่อหน้าสาธารณะ กลับไปนั่งที่แล้วเพิ่มเบาะรองนั่ง
ให้คนธรรมดาอย่างนายมาเล่นหมากล้อมแบบนี้ประเทศจีนไม่มีคนเล่นหมากล้อมแล้วเหรอ
การที่จะจัดการกับนายแค่คนธรรมดาอย่างฉันก็เกินพอแล้ว
เจ้าเด็กน้อยปากเหม็นเอ้ยนายเราดูได้เลย นายจะบอกว่าแค่คนธรรมดาแบบนายก็สามารถจัดการกับฉันได้งั้นเหรอนายมันเป็นคนจีนชอบเล่นตุกติกถึงแม้ว่าฉันจะชนะคนธรรมดาแบบนายได้ฉันก็ไม่ยอมเพิ่มดาวของฉันให้เป็น54ดวงหรอกนายมันไม่คู่ควร
นายไปเอา53ดวงมาจากที่ไหนไม่ใช่ว่ามีแค่3ดวงหรอกเหรอเท่าที่เห็นมันมีแค่3ดวงเองนะ
นี่คือเสื้อคลุมตัวที่3ตั้งหากตัวละ25ดวง25คูณ2บวก3เท่ากับ53เข้าใจไหม
ตัวละ25เหรอ แต่การออกแบบแบบนี้มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ มันอาจจะพลาดเป็น1หรือ2แถวก็ได้ สุดท้ายแล้วการออกแบบ213จะต้องอธิบายก่อนถึงจะเข้าใจ เห็นได้ชัดว่าเทคนิคการเล่นของนายไม่แค่ชั้น2เฉพาะด้านเต็มเท่านั้นสามารถมองเห็นได้
ฉันเห็นว่าครั้งที่แล้วมันเป็นแค่20เองไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้ฉันได้ใจ100%แล้วว่าคนจีนคนนี้เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่ง
ทั้งสองฝ่ายเริ่มทำการแข่งขัน
ถ้าเปรียบกับเกมออนไลน์ฉันคือยอดฝีมือพลังยุทธ5,000 ส่วนเขาก็มีพลังยุทธแค่5ฉันไม่เข้าใจความแข็งแกร่งของฉันซะเลย
ผู้ตัดสิน
ทั้งสองฝ่ายได้เริ่มทำการแข่งขันแล้วครับผู้เล่นจีนที่ถือได้สีดำจึงได้เริ่มก่อนตามมาด้วยเฉินเฉินที่ได้เริ่มคนที่2โดยใช้สีขาวฉันจะจบเกมนี้ให้ได้ภายใน15 นาทีและทำให้นายไม่อยากได้หมากล้อมอีกเลยในชีวิตนี้
มาเริ่มกันเลยเถอะ ห้องแข่งขันหมากล้อมไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไป ในเวลานี้กัปตันของทั้งสองประเทศกำลังดูการแข่งขันอยู่ในห้องหมากล้อม ผ่านไป15 นาทีแล้วตั้งแต่เริ่มการแข่งขันนัดแรกและตอนนี้พวกเรายังเป็นฝ่ายได้เปรียบอย่างที่คิดไว้เลย จีนยงหยวนขั้นที่9มองไปที่การแข่งขันของน้องชายของเขาและเฉินเฉินในอีกแง่หนึ่งฉันไม่เข้าใจเลยจริงๆว่าคนที่แค่รักหมากล้อมถึงได้เข้าร่วมการแข่งขันระดับประเทศได้ ศิษย์พี่จีนจงหยวนสายตาของคุณต้องสั้นระดับไหนเนี่ยถึงบอกถึงความแตกต่างน้องชายตัวเองไม่ได้เขาเอาชนะแต่แม้แต่คนธรรมดายังไม่ได้เลยฉันไม่รู้เลยว่าน้องชายของคุณจะต้องอับอายขนาดไหนเป็นไปไม่ได้ ผู้เล่นสีขาวคนนั้นเป็นแค่ผู้เล่นธรรมดาไม่ใช่เหรอแต่พื้นฐานนั้นมันเป็นผู้เล่นระดับประเทศชัดๆเลยเฉยๆคนนี้เป็นใครกันแน่ ห้องแข่งขันฉันก็บอกนายแล้วไงแค่ฉันจัดการนายมันก็มากเกินพอแล้วนายอย่าเอาแต่ดูถูกคนอื่นสิเด็กน้อยในประเทศจีนของเราอาจจะมียอดฝีมืออย่างฉันซ่อนตัวอยู่ก็เป็นได้
เป็นไปไม่ได้ฉันไม่รู้เลยว่าประเทศจีนจะมีพลังประจำแบบนี้ซ่อนตัวอยู่ด้วยนี่มันไม่ใช่แค่พลังยุทธ5แล้ว
เขาคือจุดสูงสุดของผู้เล่นหมากล้อม ได้เวลารับการลงโทษแล้วพลังยุทธไม่จำกัด ดาวของฉันมันกำลังหายไปแล้ว
ผู้เล่นของประเทศจีนพวกนี้เป็นคนที่เคยพ่ายแพ้ฉันมาก่อนไม่ใช่เหรอ
ก่อนที่นายจะใช้คำพูดดูถูกคนอื่นหัดดูถูกตัวเองซะบ้างโทษฐานนี้มาดูหมิ่นฉันจะต้องได้รับการลงโทษ จงขอโทษหมากล้อมประเทศจีนซะ
หมากล้อมประเทศจีนได้รับการฟื้นฟูแล้วผู้ที่ดูถูกหมากล้อมประเทศจีนต้องถูกลงโทษถึงแม้ว่าจะอยู่ไกลก็ตาม
ซินฉือที่กำลังล่องลอยได้รับรู้เรื่องในสมัยโบราณ
นี่คือบรรพบุรุษของฉันสินะพวกเขากำลังต่อสู้กับกองทัพจีนต่อไปเขาจะยิงไปที่ดวงตาของจักรพรรดิ
พวกเรามันเป็นแค่คนชั้นต่ำในความเป็นจริงแล้วพวกเราแค่ชนเผ่าเล็กๆทางทิศตะวันออกเท่านั้นเพื่อที่จะปีนขึ้นไปให้สูงแล้วมันเป็นเกียรติมากที่จะพบคนชั้นสูงแบบคุณตอนนี้แผ่นดินจีนเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นี่คือประวัติศาสตร์ที่แท้จริงงั้นเหรอ ความเป็นจริงฉัน นายเก่งระดับนี้ได้ยังไงนายเป็นใครกันแน่
เด็กน้อยคนนี้ร้องไห้เป็นด้วยงั้นเหรอ
กดหยุดตัวจับเวลาและยอมรับความพ่ายแพ้ นายได้รับรู้แล้วสินะ ฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะได้เล่นกับเขา รีบมาสถานที่เกิดเหตุ ดีละฉันไปดูซูซูจะดีกว่า คิดว่าทางเธอน่าจะง่ายกว่าของฉันมาก ร้องไห้ทำบ้าอะไร มันอายคนอื่นเขาไหม ในปัจจุบันที่ประเทศจีนได้รับชัยชนะคนที่หนึ่งเป็นครั้งแรก ทางด้านของเหยียนซูซูที่กำลังต่อสู้กับเจียงหยู่เจิน
หนูขอพูดอะไรหน่อยนะพี่สาว ดูเหมือนว่าคุณจะอ่อนแอมากเลย หือ
ซูซูเธอกำลังเสียเปรียบงั้นเหรอ
ก็สำหรับตอนนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้านะคะ บ๊ายบาย